หาไม่เจอ
ครับผม วันนี้ เปลี่ยนเกมบ้างดีกว่าครับ ไอเบอร์สอง
เฮ้ยมันทำไมไม่เห็นเอ้า ไปรูดได้ไงวะ โหฆ่าได้ตั้งสี่ตัวว่ะ
โอ้โห เล่นตั้งหลายเกม เล่นฆ่าได้สี่ตัวนะ โอ้โหดูมันเท่ๆทั้งนั้นเลยว่ะไอพวกนั้นอะ
อืม ใช่ดิ ใครโดดเนี่ย
เองอะดิ นู่นเลยโดดไปตรงนู้นเลย
โดดละ
โอ้โห รีบโดดจริง ไป ทิ้งดิ่ง
คนมันเจ๋งอะ
ให้ไวเลย
เราจะได้ลงก่อน
เมื่อกี้ก็ไม่รู้จักช่วย ตายเลย
เออน่ะก็ไม่รู้กดตรงไหนเนี่ยจะไปรู้ได้ไงล่ะ โอ้
ดำดิ่งลงไปเลย
รู้แล้วดิ่งจนสุดแล้วเนี่ย อุ้ยอันนี้ใหญ่เนาะ
อืม
เองอยู่ไหนอ่ะ ทำไมเองไปนู่นวะ
มา มีใจก็ตามมาสิ
ไม่มีหรอก นี่ไงปืนอยู่นี่เยอะแยะเลย ใครมาอีกวะ กูยังไม่ได้ปืนเลยไม่หาย
ใครอะ
ไม่รู้อ่ะ ได้ยินเสียงบินมาเมื่อกี้
นั่นน่ะดิ นี่เพื่อนที่ชอบ โอ้โห
เองอยู่ไหนอะ เองอยู่ไหน
อยู่นี่แหละ
เสียงใครอ่ะ
เฮ้ย มีคนมาเนี่ย
ใช่ดิ
เฮ้ย มีคนตามเต็งไปอ่ะ
ตอนนี้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ ฆ่าตายเลย มันต้องมีอีกตัวหนึ่ง เองอยู่ไหน
ไป ย้ายถิ่นฐาน นะเจอแล้ว
ไปเจอไอ้ตัวนั้นด้วย
นะ
นะ ที่มันเด้ง
ก็ไปยิงดิ เพื่อได้กระแป๋ง มีปะ
มีอะไรก็ไม่รู้
กระแป๋งอะ อ่า
เฮ้ยมีกระแป๋งด้วย
เฮ้ย อุ้ย
เอ็งยิงเหรอ
ซ้าย
ทำได้ไงวะยิงสองคนเลยเหรอ
ก็กดตุ่มยิงอะ
ก็รู้
กดตุ่มยิงมันก็ตายเฉยเลย
ไปเถอะ ไม่อยากอยู่นี่แล้ว
ไป
เอ็งลงดิ
ลงมา
ใครยิงวะ
เองอะดิ
กูยังไม่ชอบเลยลูกปืนมันอยู่ตรงนี้พอดีอ่ะ
ไหน
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยใครอะ
เฮ้ย ใครยิงกูวะ ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยนู่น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 ที่บ้าน โอ้ยยิงก็ไม่โดน
เอ็งอยู่ไหน ไม่เห็นนะ
อืม
มันอยู่ไหนวะหนีดีกว่าเนาะ
เองเอาไปไหนแล้ว
เฮ้ยใครยิงกูเนี่ย โอ้ยไอสัตว์อยู่ข้างหลังกู เหี้ยตายซะไอสัตว์ เวน
ใครอะ
นี่ไง
เฮ้ยหมู
วิก็มาดิมาดิ คิดได้กี่คนอะ
ม้าหมู
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มา
ไป มาดิ
ปีดเต็มลำเฮ้ย
เฮ้ยมีคนมา ไหนวะ ไปเลยเดี๋ยวเขายิงเอง
ไหนวะ ตรงเนี้ย หมอบไปแล้ว คุยกับลากมะม่วงไปแล้ว เฮ้ยมีรถรถทัวร์ด้วยว่ะ ไหนวะมันยิงกันตรงไหนวะ
อืมข้าง
นู่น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  มันซัดกันนัวอยู่ตรงนู้นน่ะ
ข้างหลังเราเนี่ยแหละ
ตรงสายลุงอ่ะมันซัดกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ข้างหลังเรามีเปล่า
ไม่รู้ดิ ขี่หมูก็ไม่กล้าขี่ไปอ่ะ ไป
เฮ้ยเฮ้ยมันมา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 
เนี่ย
มันข้างหน้า
หนีก่อน เฮ้ย
เอ้า
มันขับยากด้วย
เฮ้ยทำไม เฮ้ยอะไรวะขับยังไงเนี่ย
แรงอะ
ถ้าเราไปเอารถเราจะดีกว่าไหม นู่นอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เราเอารถดีกว่านะเพราะมันไม่โดนยิง ไปไหนเนี่ย
นี่มันคืออะไรอะ
เฮ้ยมีสัตว์ประหลาดด้วย
ไหนอะ
น่ะนู่นน่ะ ข้างหลังเรามีรถสองคันเลย
เมื่อกี้มันวงอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ ของอะไรวะน่ะ
โอ้ย โอ้โหย
โอ้โหอยู่ซะสูงเลย
จะไปยังไงน่ะ ลงยัง
จะไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ดิ
อยู่ไหนวะ
เราอยู่ข้างบนนี่แหละเราอยู่ตรงนี้แหละดีสุดแล้วมั้ง เห็นหมดเลยนะ
อยู่ตรงนี้ก็โดนยิงอะดิ
เอ้าก็มันไม่เห็นเรา
เฮ้ยมีคนยิงกันอีกแล้ว เข้าวงก่อนแล้วกันนึกไม่ออก ไม่มีที่ไป มีใครหรือเปล่า หาอาวุธก่อน โอ้มีแต่ปืนกล ยิงอยู่ไหน
อยู่ในบ้าน
มีปะ
นี่
เอ็งไม่เอาสโคปอ่ะ มีเปล่าซูมอ่ะ
เขามีอยู่แล้ว เออ
วงจะบีบอีกแล้ว
ไปเถอะ
เดี๋ยวรอดูก่อน โดบ เครื่องดื่มชูกำลัง ไป
คือทำไมตรงไม่ได้อะ
ยังไม่มีอะดิ
มี
เดี๋ยวกดลูกศรดิ ข้าง เออ ไอ้นั่นมันยาววาร์ปหรือเปล่านะ ระวังวาร์ปอ่ะ
อ๋อ
อืม ยาววาร์ปนี่หว่า
เฮ้ยแล้วเขาจะวาร์ปไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ เองก็ลองวิ่งไปดิ
เงา
ไอ้หมู
เฮ้ยทำไมมันไปอย่างนั้นเล่า
มีสองตัว เออตัวนี้อะ ไป
ไป
รอดูก่อนว่าแม่งจะวงไปบีบตรงไหนเนี่ย
มีข้างล่างรถอะไรนะ อ๋อไม่ใช่
อืม
ตอนนี้ไม่เห็นมีคนเลย
เฮ้ย อยู่ในบ้านดีกว่าวะ มีคนมาซัดกันหรือวะ นี่เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย มาเอานี่
Marking target location.
ไหน
น่ะ ป่องอะ ทำไมไม่ถือปืนกลล่ะ จะยิงตายไปแล้วนะ ปืนพกเองอะ ไป โอ้ย
เอา เฮ้ย
อยู่บ้านน้อยดีกว่าเนาะ ไม่ไม่ได้ดีกว่า ที่เดิมป่ะวะเนี่ย
อืม
อยู่ข้างบนก่อน โอ้ย
เฮ้ย
จะไปไหน
หูหลง นี่จะไปไหนเนี่ย
บังคับไม่ทัน
เออไม่เป็นไรเนี่ยมันจอดเหรอ
อืม ไปไหนหมดเนี่ย
เออเหลือสิบสี่ตัว
เฮ้ย มันยิงกันอยู่ข้างล่าง หนีก่อน ซุ่ม
ข้างล่างไหน
ไม่รู้อ่ะ มันเหลืองๆอ่ะ
เฮ้ยเหลือสิบสามแล้วเว้ย เราจะอยู่ถึงสิบตัวไหมเนี่ย
อืม รอวงบีบก่อน แก๊งหัวก็แป่งเอาวะ นะ
<laughs>
นี่เครื่องดื่มจิ้วกำลัง
หมดแล้ว
เฮ้ย
อะไร
วงบีบมาวะ เฮ้ยต้องมาอยู่อย่างนี้แล้วเราอะ ลง วงบีบมาที่นี่ มา เข้าบ้านดีกว่า
แอบเหรอ
รอวงอะวงจะบีบอะ ได้ยินเสียงแล้วก็สอยเลยนะ
ได้
มอบดิ เดี๋ยวพวกมา
ไม่เห็นเลยนะ
เราต้องเข้าอยู่ยุทธวิธีใหม่ เผื่ออันดับหนึ่งอยู่แค่เอื้อม
เฮ้ยเหลือสิบเอ็ดตัวแล้ว
เฮ้ยมันสอยกันอยู่อะ หืมมันสอยกันแล้ว
อืมไป
เราไม่เห็นตัว
เองคอยดูประตูหลังเขาด้วยนะ
อืม สิบเอ็ดตัวแล้ว อ่า วันนี้แหละที่หนึ่งอะ รอดูวงบีบก่อน ถ้ามันบีบในตรงที่เราอยู่มันก็ดีหน่อย โอ้โห
อะไรอะ
มันบีบตรงนู้นนะดิ
ถ้าเราออกไปเราโดนแน่
นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวมันก็เจอเรา เชื่อเหอะ
ใกล้แล้ว สิบวิ วงจะบีบแล้ว เตรียมตัวลบเลย โอ้โห ต้องสิบตัว
มันก็คงจ้องกันอยู่นะเก้าแล้วหายไปสอง
อืม แสดงว่าพวกนี้มันโหดแน่ เฮ้ยมันเดินมาแล้วเนี่ย ขาวๆอ่ะ เฮ้ยมันบินว่ะ อุ๊ย ไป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  ออกออกออก วงแรง วงแรง วิ่งมายัง
ตามอยู่
โดบเลย โดบเลย มีไหมโดบอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีไงเอาให้
อืม
เอาไป หยิบแล้วกิน
ไป
ตามมา มันกำลังใส่กันเลยวะ เก้าตัว นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาไอ้เหี้ยเต่ามันอยู่ข้างบน
ไหน
เนี่ยอุ้ยอุ้ยช่วยหน่อย
เขาก็ตายเหมือนกันว่ะ
อุ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยแล้วแม่งตัวขาวด้วย
เอ็งไม่บอกแล้ว
เพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี้ย
เขาก็จะเข้าบ้านอย่างเดียวแล้ว โอ้โห
นี่ไงมันอยู่หูไอ้เหี้ยแม่ง
อยู่ข้างบนเลยอะ เราก็ตายซะก่อนซะแล้ว
อืมใครจะไปเห็นวะแม่ง
เฮ้ย แย่เลย
สัตว์เอ้ยกูก็รออยู่ข้างล่าง
ที่หนึ่ง อืม กะจะวิ่งเข้าบ้านนู่นแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชม
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่ นี่อีกสองตัว
น่าดิ
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้
เสร็จเลย
ย เขาก็อาจจะชวนนี้ขึ้นเขาแล้วเนี่ย